สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม รถเก็บเหรียญนะครับ มีกิจกรรมของเกมมาแล้วครับ กดเริ่มเลยครับ เลือก รถก่อนนะครับ มีรถ3คัน ผมขอเล่นมินิแวนนะครับ มาดูสนามกันดีกว่าครับ สนามมี3สนามนะครับ ผมจะเล่นสนามนี้แล้วกันครับไป ซึ่งเราจะทำแต้มนะครับ โดยการเก็บเหรียญ ก็เราจะได้รับตั๋วที่650 เมตรนะครับได้ตั๋วกี่ใบไม่รู้นะครับมาเล่นกันเลยครับ เราตั๋วไปแลกกับรางวัลกันนะครับ ซึ่งรางวัลนี้คุ้มมากเลยครับ อันนี้ได้เงินคูณ3แล้วนะครับ ได้แล้วครับ1ใบ อ้าวเกือบล่วงเลยครับ มา ล้อหลังจะแตกครับโอ้โหล้อหลังแตกเลยครับ มาเล่นกันต่อครับ800 เมตรแล้วครับ น้ำมันมันต้องเก็บครับ รถผมเบรกไม่อยู่ ล้อหน้าหลุดแล้วล่ะครับ อ้าวบักคนหาย เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะจบเกมนะครับ ขึ้นยังไงมา ขึ้นเลย ขึ้นไหนแล้วครับมา ขึ้นเลยครับขึ้นได้ขึ้นได้ โอเคครับขึ้นได้แล้ว ล้อหน้าหลุดแล้วครับ โอเคครับขึ้นได้แล้วครับเมื่อกี้นี่จะขึ้นไม่ได้ มา ลุยกันต่อ น่าจะขึ้นมาได้แล้วนะครับ ยางหลังแตก แก้ว แล้ววันก็ตามนี้นะครับเล่นไปเรื่อยจะถึง1 ล้านนะครับ ก็คือแต้มเมื่อกี้แต้มที่อยู่ด้าน ที่3นะครับมาดูร้านค้านะครับ นี่ครับรางวัลของแต่ละวัน เล่นได้เรื่อยๆครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ซึ่งผมจะเล่นอีกหนึ่งรอบนะครับ ลองเปลี่ยนรถกันหน่อยนะครับ ลองคันนี้แล้วกันครับ กระบะ มาเริ่มกันเลย อ้าว